อะโมบา ไกแต่งนะครับ ประกอบลองประกอบดู ไกตัวนี้จะติด ตรง body นิดนึง ตะไบตะไบออกนิดนึงได้นะครับ ผมตะไบออกแล้วแต่ยังออกยังไม่หมดนะครับ มาดูกันครับที่ว่า semi safe auto นะครับ safe นะครับ semi auto semi ดูนะครับ ผมต้องตะไบออกอีกนิดนะครับ เพราะว่าไกมันกลับไม่สุดนะครับ มันติดตรง body นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ semi นะครับ auto semi safe safe มันจะ safe ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันติดตรงนี้ เพราะว่าไกมันไม่สุด ดูนะครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้ากดไกมาสุด ต้องกลับมากดไกให้สุดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะ safe ได้ปกติ เห็นไหมครับว่าไกมันไม่สุด ต้องดันมานิดนึง เพราะว่ามันติด body นะครับ นี่ ครับ นะครับ ครับ จะทำอย่างนี้ นะครับ อ่า อ่านะครับ อ่า safe อ่า ปล่อยลอยนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ผมทำได้ครับ ขอบคุณครับ